สวัสดีครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ วันอังคาร วันที่ 5 กันยายนปี 66 นะครับ แนวทางของ วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับคุณลุงใจดีให้มาแล้วนะครับเนาะ โทรไปถามคุณลุงใจดีแล้ว ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปันในช่องบ่าวสารคามนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแล้ว วันนี้มาได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพา ชมธรรมชาติสวยๆเหมือนเดิมนะครับ เที่ยวสวนหลวงร.9นะครับเนาะพาน้องนนท์มาชมธรรมชาติสวยๆมาให้อาหารปลาด้วยนะครับมาปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วย ก็ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะครับเนาะ นานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่ง เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ก็มาดูแนวทางคุณลุงใจดีนะครับ งวดที่แล้วคุณลุงใจดี ให้วิ่งบนล่างนะครับวิ่ง8รอง9ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ แต่จะได้จับคู่ไม่เข้านะครับ8ก็ขึ้นหลัก10บนนะครับเนาะ8ก็หลักหน่วยบนนะครับเนาะพูดผิดหลักหน่วยบน ทางเข้าออก4 7 8นะครับ ส่วนวิ่งตัวรอง9ก็ลงล่างนะครับล่างเข้าออก9 1นะครับก็เข้าหลัก10นะครับเนาะ คุณลุงใจดีวาง9หลัก10ก็จริงนะครับเนาะแต่ไม่มี91นะครับเสียดายมาก คุณลุงใจดีวาง9ที่93 94 95นะครับ ไม่มี91นะครับ ส่วน8ก็เป็น83 84 85ไม่มี78นะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ คุณลุงใจดีเน้นให้83 91 94 95นะครับ แล้วก็15ก็ไม่เข้านะครับเนาะแต่เลขวิ่งแม่นมากนะครับคุณลุงใจดี คุณลุงใจดีวันไหนจับงวดเข้า วันไหนจับคู่ไม่เข้านะครับเลขวิ่งก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับหลุดน้อยมากนะครับ ถ้าใครช่างสังเกตนะครับเลขวิ่งคุณลุง แม่นมากๆจับตาไปที่เลขวิ่งนะครับให้จับตาไปที่เลขวิ่ง ถ้าใครไม่ชอบที่คุณลุงจับคู่ให้นะครับจับคู่เองได้เลยนะครับเนาะ จับเองได้เลย แนวทางของคุณลุงใจดีนะครับ งวดที่แล้ววิ่ง8วิ่ง9บนล่างเน้นไปที่8นะครับเนาะ เสียดาย มาทั้ง2ตัวนะครับเนาะจับคู่ไม่เข้าไม่เป็นไรครับงวดนี้ว่ากันใหม่ ขอขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ วันนี้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ คุณลุงใจดีจะให้ตัวไหน ก็คุณลุงก็จะมาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบเคยลงทุนนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้คุณลุงใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน ปี 66 งวดที่แล้วสัญจรนะครับเนาะ ไม่ผ่านสัญจรนะครับ ไม่ผ่านสัญจร วันนี้บนล่างนะครับ วิ่ง 7 รอง 8 นะครับ วิ่ง 7 รอง 8 บนล่าง จับคู่นะครับ 71 72 73 81 82 83 แล้วก็ 70 นะครับ คุณลุงใจดีเน้นเลข 7 นะครับเนาะ เด่น 7 รอง 8 นะครับ คุณลุงใจดี ให้จับตาที่เลขวิ่งอย่างที่เคยพูดนะครับเนาะ คุณลุงใจดีเลขวิ่งแม่นมาก กับเสียกับ FC ใจดีนะครับ วิ่งเลขวิ่งแม่นมากๆ ถึงจับคู่ไม่เข้านะครับ เลขเด่นก็ยังทำงานเหมือนเดิมครับเนาะ เลขเด่นเลขวิ่งทำงานเหมือนเดิม แม่นมากๆนะครับเนาะ ขอทวนให้อีกครั้งนะครับ คุณลุงใจดี บนล่างนะครับ วิ่ง 7 รอง 8 จับคู่ 71 72 73 81 82 83 แล้วก็ 70 นะครับ มี 7 คู่ คุณลุงใจดีเน้นให้นะครับ เน้นให้ 71 73 81 83 นะครับ 4 คู่ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับเนาะ พอมองเห็นไหม เห็นก็ลองขยายดูนะครับเนาะ ถ้าใครจดไม่ทันนะครับ ก็ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปนะครับ ก็จดได้เลยนะครับเนาะ ส่วนคนสะดวกจดนะครับ เผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ อยากลุ้นกับลูกกับหลานเทียบไม่เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนคนเป็นก็ข้ามไปครับเนาะ ง่ายๆนะครับเนาะ คนเทียบเป็นก็สบายเลยแป๊บเดียว ส่วนคนไม่เป็นนะครับเนาะ หรือว่าเป็นแต่ไม่สะดวก สะดวกจดก็เอาที่สะดวกนะครับ เอาที่สะดวกเลย เน้น 71 73 81 83 นะครับ 4 คู่ สำหรับคุณลุงใจดีนะครับเนาะ งวดนี้ ถ้าใครไม่ชอบอย่างที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้นะครับ จับเองได้เลยนะครับเนาะ ได้ตัวไหนมาก็แล้วแต่ ได้ 0 ได้ 8 ได้ 5 มาก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ถ้าใครว่าคุณลุงใจดีจับคู่ไม่เข้า ถึงจับคู่ไม่เข้าเลขวิ่งก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับเนาะ เลขวิ่งแม่นมากๆ ของงวดนี้ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับเนาะ งวดที่แล้วผ่านสัญจรไม่ได้ งวดนี้ขอให้ผ่านสัญจรให้ได้นะครับเนาะ งวดนี้ไม่สัญจรนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็เสียดายครับเนาะ เลขวิ่งคุณลุงเข้าทั้ง 8 ทั้ง 9 นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย เที่ยวนี้วิ่ง 7 วิ่ง 8 นะครับ เที่ยวนี้คุณลุงบอกมันไปกันไม่ไกล คล้ายๆ กันบ่าวสารคามนะครับเนาะ ไปไม่ไกล 7 กับ 8 นะครับ คุณลุงใจดีน่าจะชอบ 7 มาก เพราะเอา 7 ขึ้นหน้านะครับเนาะ 7 ตัวเด่นเลย 71 73 นะครับ 71 73 81 83 สังเกตว่าเป็นเลขคี่หมดนะครับเนาะ 71 73 81 83 เลขคี่ทั้งนั้นเลยนะครับ เมื่อกี้ 7 กับ 8 นะครับเนาะ 7 กับ 8 ล่าง 91 ประมาณนี้นะครับเนาะ ครบถ้วนนะครับเนาะ ครบถ้วน ใครยังไม่เคยถูกหวยเรื่องเงินก็งวดนี้ค่อยแก้มือให้ได้นะครับเนาะ ค่อยแก้มือให้ได้ บ่าวสารคามงวดเมื่อกี้ก็ไม่ผ่านนะครับเนาะ สองงวดแล้วไม่ผ่านเลย งวดนี้ก็จะลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ วันนี้เอาคืนนะครับ วันนี้ต้องพากันเอาคืนให้ได้นะครับเนาะ งวดนี้ค่อยสามตัวแตกไปเลย ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนใครสนใจในนวดสมุนไพรบุญนาคา บ่าวสารคามก็เบอร์โทรขึ้นให้หน้าคลิปนะครับ ยังขายเหมือนเดิมครับเนาะ มี FC ทักมาเรื่อยๆ ว่ายังขายอยู่ไหม ไม่ค่อยเห็นลงคลิปเลย ส่วนหลังๆ นี้บ่าวสารคามจะไม่ลงเบอร์โทรในคลิปของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ลงแต่ฮานอยกับลาวนะครับเนาะ หมายถึงเบอร์โทรนะครับ แต่ก่อนลงทุกคลิปนะครับ ทั้งนอย ทั้งลาว ทั้งไทยนะครับเนาะ เบอร์โทร บางคนไม่ใช่คอฮานอย บางคนไม่ใช่คอตำลาวนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทยอย่างเดียว ไม่เห็นเบอร์โทรก็เลยไลน์มาถามนะครับเนาะ ก็ขายเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อโทรมาได้เลย เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปที่ขึ้นกับนอยกับลาวนะครับเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยบ่าวสารคามเอาไปลงที่ YouTube ไปลงที่เพจด้วยนะครับเนาะ บางทีกลัวผิดกฎผิดอะไร ยังไม่ศึกษานะครับเนาะ ก็เลยยังไม่กล้าลงสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่ครับ เดี๋ยวก็ลงสักพักอาจจะลงนะครับเนาะ แต่ยังขายเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครถามมายังขายเหมือนเดิม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ